วันที่ ยี่สิบสาม มิถุนาปีหกสี่ครับ เนี่ยฮะวันนี้จะมา รื้อรถไถครับ วันนี้ วันก่อนนี้ เปลี่ยนแผ่นคลัตช์แผ่นเดียวครับ เนี่ยทำซะฟันบินเลย อ่าโง่ไปหน่อย ดูฮะ แต่วันนี้ได้มารื้ออีกแล้ว โอ้อุตส่าห์ไปไปตั้งนานนะนึกว่าจะได้เปลี่ยนอาชีพแล้วได้กลับมาซ่อมมันอีกแล้วเนี่ย นี่น่าจะได้ปีแล้วมั้งเนี่ยรถไถขโมยวันก่อน เล่นซะฟันบินเลย ฟันหลอเลย วันนั้นคล้องพระศิวลีฮะอ่า ก็เลยเอ๊ะกล้องกล้องหน้าอยู่ไหนวะเนี่ย หากล้องไม่เจอฮะกล้องหน้าอยู่ไหนไม่รู้ ก็เลย ก็เลยเอางี้ละกันถ่ายรูปคู่กับรถไถไปเลยรถไถขโมยนะนี่ฮะ น่าจะได้ปีแล้ว คลาสหมด แผ่นคลาสหมด เดี๋ยวได้ได้มาเลอะกันฮะ คราวนี้นัดล้างตาครับแก้มือ อ่าคนคนจบปริญญาตรีก็ไม่มาด้วยเอ้ย คนจบมสามก็ไม่มาด้วยอ่านซะแม่นเลย อ่านภาษาอังกฤษซะแม่นเลย K A M O L นะ อ่านแม่นเป๊ะเลยฮะ <laughs> รถไถขโมยฮะเดี๋ยวจะต้องรื้อแล้ว โอเคตามนั้นนะครับท่านผู้ชม วันที่ยี่สิบสามมิถุนายนครับ เมื่อ คลิปที่แล้วที่ว่าเสนอไปว่าฟันบิ่นนี่ไม่รู้วันที่เท่าไหร่นะ ก็เดี๋ยวต้องย้อนไปดูว่าวันที่เท่าไหร่นะครับพาร์ท